สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนใหม่ๆพี่น้อง ว่าปลูกใหม่ๆนี่ เฮาสิ ปลูกแบบใดครับนี่ครับคือทุเรียนต้นนี้ปลูกกะหลายเดือนนะครับ หกเดือนเจ็ดเดือนแต่ว่า มุงแสลมนะครับพี่น้องนี่เอาออกแล้วล่ะ นี่แหละเฮ็ดเสามุงแสลมแบบนี้นะครับพี่น้อง มุงแสลมปลูกใหม่ๆครับ ปลูกใหม่ๆพี่น้องก็ว่าอันมีหญ้าแหละ ถอนในบ่อครับพี่น้องอยู่นี่ถอนครับนี่ หญ้านี่ ซอยคุ้มพ่วมซุ่มได้แต่ว่าอยู่เลาะโค่นต้นเอาออกครับเอาออกประมาณคืบหนึ่งถึงสามสิบเซนครับ บ่ให้มีอยู่ในโค่นเงา เขาถอนออกได้ครับแต่ว่าทั้งนอกเราเรียบบริเวณรอบต้นมันนี่ ตัดเอาครับนี่ คือที่เลาะโค่นต้นนี่ถอนเลยครับพี่น้องนี่ถอนออก ถอนออกประมาณศอกหนึ่งพุ่นละครับนี่ครับ เบิ่งกันสิประมาณ ห้าสิบเซนพุ่นนะครับห่างต้นฟุตหนึ่งนะ บ่ให้มีครับถอนออกเรื่อยๆครับ <coughs> บ่แม่นว่า มันขึ้นต้นใหญ่เลยจังไปถอนครับคือหญ้าปากควายเนี่ยมันต้นใหญ่มันสิถอนบ่ได้หากมันหลายแต่ว่าหญ้าน้อยเฮาก็ถอนออกครับ ถอน ถอนบ่ให้หัดต้นครับส่วนมากเห็นมันหัดต้นนะครับพี่น้อง หัดต้นแล้วก็ทุเรียนมันสิบ่ใหญ่ แต่ว่า ตัวนี้มันเป็นมูซันคิงพี่น้องซื้อมาต้นละร้อยมาปลูกมันสิขึ้นซ่าเนี่ยปีแรกครับมูซันคิงมันสิขึ้นซ่าก็ หมอนทองครับพี่น้องนี่ มันขึ้นซ่าเนี่ยครับไปยังครับว่าแต่เขารักษาใบหยอดได้ ใบมันสิบ่เหลืองครับถ้ามุงแสลมใบสิบ่เหลือง มันบ่ได้มันมัน ปลูกใหม่ๆมันสู่แดดบ่ได้นะพี่น้องเฮาปลูกบ่หลายผู้คนก็ปลูกไร่สองไร่นี่มุงหมดครับ อืมแสลมบ่ลงทุนหลายเท่าเบี้ยทุเรียนดอก แต่ทุเรียนผู้ลงทุนก็ต้นสามร้อย สองร้อยครับแสลมนี่ตกเม็ดหนึ่งสิบกว่าบาทครับสิบแปดบาทครับตามเดี๋ยวมามุงเด้อ เฮามีแสลมเก่าเฮาก็มุงได้นะพี่น้องมุงเป็นเห็ดเป็นซีเสาสิ มุงข้างบนครับ มันเป็นมุงข้างทางครับ มุงข้างบนครับ เขามุงแล้วก็ ปล่อยไปหันนะครับมุงกับ หาหกเดือนครับสี่เดือนหาเดือนถ้าแม่นปลูกนานี่ก็สิมุงไปหอดเดือนมิถุนาครับ ถ้ามันปลูกนานี่มุงไปเลยครับ บ่ให้ต้นมันเหลืองนํ สู่แดดบ่ได้ บานนี้การปลูกใหม่ๆบ่ครับหดน้ำนี่ ให้หด ทุกมือครับ อาจสิหดใส่เวลาอยู่ สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็หดคู่มือครับ ถ้าหดคู่มือมันอาจสิบ่ได้ใช้เวลาโดนครับถ้าเป็นสปริงเกอร์เลยครับ ถ้าปลูกไว้ไม่ แนะนำให้เป็นระบบสปริงเกอร์ครับพี่น้อง ใส่สายยาง บ่บ่ค่อยผ่านนะครับเพราะว่าสายยางนี่เขาบ่หูเวลาบ่หูความซุ่มนะ ส่วนมากสายยางมันสิไหลผ่านนะพี่น้อง สีดเข้าไปปุ๊บ มันก็ใหญ่อยู่ถามว่ามันใหญ่บ่ใหญ่ครับแต่ว่า ความซุ่มมันสิบ่สู่สปริงเกอร์ สปริงเกอร์แบบนี้ครับหมุนรอบนี่ มันสิซุ่มลงน่านซุ่มลงซาคอยซุ่มลงรอบส่งผุ่มมันบ่แม่นว่าสิหดให้มันซุ่มแต่เหงานะพี่น้องให้มันซุ่มไปฝุ่นแล้วครับน้ำปลาหญ้ามันครับ บ่ให้บ่ให้แปลงเฮาห่อนบ่ให้แปลงทุเรียนเฮาห่อนเฮาเฮาหดวงแคบ ทุเรียนเฮาก็ห่อนครับอากาศมันก็ห่อนถ้าเฮามันซุ่มไปไกลล่ะกะ ความซุ่มมันกะ กว้างหญ้าก็เกิดแล้วก็ อุณหภูมิในอันแปลงเฮาก็บ่ห่อนครับ คือหญ้านี่ก็ ตัดเอาครับอยู่นี่บ่บ่บ่ได้สีดหรอกครับพี่น้อง บ่เคยสีดจักเทื่อมีแต่ตัดเอาครับ ตัดเอาเป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งครับแต่ว่าถ้าสีดยาหญ้ามันก็ผู้ลางคนก็เฮ็ดหลายก็สีดเนาะครับแต่ว่า มันก็ซ้ำว่าเฮาก็ สะสมสารสารเคมีลงในดินไว้นั่นล่ะ ผู้เฮ็ดหลายมันก็สีดอยู่ครับ เผาใหม่เนี่ยก็แล้วแต่ครับแต่ว่าให้ดีให้กะบ่อยากให้สารเคมีลงดินเฮาเฮากะ เฮาตัดเอาครับพี่น้อง ตัดกะ อาจจะตัดดูเนี่ยครับพี่น้องมันสิตัดดูก็สีดอยู่ เพราะว่าเฮากับ ตัดเอามันก็เป็นปุ๋ยน้ำครับพี่น้อง นี่ล่ะการปลูกทุเรียนใหม่ๆครับ อยู่นี่ปลูก ใหม่ๆสี่สิบห้าสิบต้นนี่มุ่งไปเลยครับสี่สิบเก็บห้าสิบต้นนี่มุ่งไปเลยครับตัวนี้เอามาเสริมครับเป็นมูสั้นคิงครับ เอามาเสริมจากตะกอนเป็นบะเงาะครับนี่เอามาเสริมติดปลายยางครับเป็นมูสั้นคิง มาเสริมอยู่สองต้นครับปลูก ใส่ขาง หมอนทองนี่แหละครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกใหม่อยู่นี่กับมุ่งแสลมไปแล้วครับทุเรียน ที่เขาห้าปีแล้วครับนี่ สี่ปีกว่าครับ กำลังเป็นดอกครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ <coughs> คือมาปลูกอยู่สองต้นนะครับพี่น้องอืม ในภาพเบิ่งมันมีสองต้นครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ก็คือกันครับมูเส้นคิงกันครับ นี่ก็ห้าหกเดือนครับแต่ว่ามุ่งอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนครับเอาออกแล้วครับแต่ว่าเสายังไม่ได้ออกครับ เสาเอาเอาไว้กัน มันมีอย่างนี้ครับอยู่นี่เสาเอาไว้นี่กันงายางถ้าล่มมางายางขาดลงมากก็สิได้มาผ่านนี่นะครับพี่น้อง เพราะว่า อยู่ติดปลายยางนี่ งาสีกไปหลายต้นแล้วครับหมู่นั้นครับบ่มีงาหรอกครับ ล่มมางายางสีลงมุนเบิดครับติดปลายยางครับ ตัวนี้ก็เลยเอาไม้กันไว้ครับ เกิดงายางลงมานี่ใบ โลนลงงาสีกลงมานี่กะ รูเบิดครับก็คือไปป้องกันนี่ครับนี่แหละครับการมุ่งแสลมกะเป็นเสาแบบนี้นะครับ เอาไม้ยังก็ได้ครับไม้เสียดๆครับเพชรเป็นเสาสี่ต้น มุ่งมุ่งข้างบนครับ ทุเรียนสีสีฮ้อนจัดก็คือหาโมงเช้าไปหาบ่ายสองครับ บ่เป็นโมงสามโมงแลงกับสามโมงเช้าครับการมุงแสลมครับมุงยามมื้อมุงช่วงเที่ยงครับ ช่วงหาโมง คิดว่าหาโมงไปฮอดบ่ายสองนั่นแหละครับแดดโซแลมเอาประมาณนั้นแหละครับเป็นซีเสาแบบนี้นะครับ ครับการมุงแสลมครับ บานนี้หญ้าเฮากับมีมีจังซี่ล่ะครับรอบช่วงพุ่มครับนี่แต้มนั่นก็ตัดเอาครับเพราะว่าตัดทุเรียนใหญ่แหละก็มาตัดนี่ครับแต่ว่าอยู่โคนต้นบ่ให้มีครับพี่น้องนี่นะ อยู่โคนต้นบ่ให้มีครับพี่น้อง อยู่โคนต้นเอาออกเลยครับอืม ตัวนี้ก็ ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆนี่เดี๋ยวพี่น้องถามมาใส่หยังเนี่ยปลูกใหม่ๆก็ใส่อยู่นี่ไปใส่เป็นไตโคโลมาครับห้องพื้นปุ๋ยบ่ได้ใส่ครับ ไตโคโลมาห้องพื้นเดี๋ยวก็ปลูกเลยครับปลูกประมาณเครื่องหลุมครับ ปลูกเครื่องหลุมก็หมายความว่าเขาปลูกเครื่องถุงแหละครับพี่น้องขุดลงแล้วเครื่องถุงกัดกวาดผมเอาครับให้มันเป็นหลังเตาจังหน่อยอย่าให้เป็นแอ่งครับ เป็นแอ่งนี่ข้อเสียมันครับ ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดเป็นแอ่งนะครับบางบางอันหลังเตามันครับ มันข้อเสียคือระบบรากเน่าโคนเน่าครับ อืม เขาหดจังได้กระสร้างมันครับอย่าไปโหงครับอย่าให้น้ำขังอย่าให้น้ำแฉะ ครับหดแล้วกัด ให้มันซุ่มแต่ว่าอย่าให้มันแฉะนะครับอย่าให้มัน ถึงขั้นขังนะครับ ถ้ามันเป็นหลังเตาแล้วมันน้ำมันจะไหลผ่านเลยครับ ถ้าเป็นแอ่งละ โอกาสโรคเน่าโคนเน่านี่หลายครับเพราะว่าน้ำขังคู่มือคู่มือเสีย แล้วก็ ให้เป็นระบบหัวสปริงเกอร์ครับ ถ้าเป็นระบบหัวงูเห่านั่นอยาก ข้อเสียก็คือมันพุ่งใส่เงาแล้วก็หากลอยครับพี่น้อง ข้อเสียของทุเรียนหน่อย เวลาหัวงูเห่าพี่น้องก็สิเคยพ่นอยู่ดอก พ่น เปิดอยู่ดอกครับเปิดแล้วมันสิสู้ใส่เงาเลยครับ มันแห้งในตัวนั้นครับตัวนี้สปริงเกอร์มันสิหมุนรอบ จายครับ มันสิคอยลงครับตัวนั้นสิฟูใส่เงาเลยครับ ตัวนี้มันสิหมุนวงรอบกว้างเลยครับสองหัวนี่แต่แต่ละต้นนี่ครับสองหัว ผุนละครับจนหญ้าเขียวๆผุนละครับรอบไปเลยครับ มันแต่ละหัวนี่มันสิความกว้างมันสามเมตรพุ่นนะครับ ผ่าศูนย์กลางสามเมตรครับสปริงเกอร์มันอยู่ที่ความสูงของเฮาครับ นี่แหละการเอาหญ้าคุ้มความซุ่มของแปลงครับ แต่ว่าบ่ให้มีอยู่แต่อยู่เหงาครับ อยู่เหงาอยู่โคนนี่ครับอยู่เหงาอยู่โคนนี่คอเสียกะ เอาฟางปกนะครับปกให้มิดเลยครับก็เสียเลยครับนั่น ครับถ้าปกได้อยู่ครับแต่ว่าของปกพุ่นละครับรอบรอบ ข้างปลายหญ้าพุ่นครับแต่ว่ายังเหงามันนี่เว้นครับ เว้นเพื่อให้แสงในอากาศเขา ถ้าแสงเขาบ่ถึงโคนต้นนี่ก็อันตรายครับทุเรียน โรครากเน่าโคนเน่ากันครับ แสะคู่มือซุ่มคู่มือ ทุเรียนนี่มัก ความร้อนแล้วก็มักแสงครับแล้วก็บ่มักแสะ มักความซุ่ม มักซุ่มแต่บ่มักแฉะครับ ถ้าเข้าใจทุเรียนแล้วก็สิปลูกง่ายนะครับพี่น้อง อืม พวกแมลงก็ดูตามอาการแต่ละรอบของใบหยอดออกครับ แมลง ทุเรียนนี่ก็มีปัญหาหลักก็คือเสียจักจั่นครับรักษาให้ถูก ฉีดให้ทัน ส่วน หางปลาทู่ ออกมาพ่นเลยครับมีบ่มีก็พ่นครับอย่ารอครับถ้ารอแล้วครับผิดพลาด รอบหนึ่งงานแห้งเลยครับพี่น้อง รอบหนึ่งใส่เวลา สี่สิบห้ามื้อกว่าสิมีหยอดชุดหนึ่งครับตัวนี้มันออกนี่กำลังออกชุดเดียวเลยครับทุเรียนมูซังคิงมันสิไปสาครับ ปกติหมอนทองนี่ หมอนทองนี่ สองเดือนหรือสี่สิบห้ามื้อหรือห้าสิบมื้อนี่ก็สิออกชุดหนึ่งนะครับพี่น้อง ถ้าหมอนทองตัวนี้สีซ่าเนี่ยครับ เพราะว่าทุเรียนหาหกเดือนกำลังออก ชุด ชุดแรกอยู่นี่มันก็เกี่ยวกับระบบหากแต่ละต้นครับ ถ้าระบบรากเดินเร็วกะทุเรียนก็หยอดไปไวถ้าระบบรากบ่ดีก็อยู่ของหยองของหยองครับแต่ละต้นครับทุเรียนทุเรียนแต่ละต้นปลูกมันก็สิบ่คือกันครับต้นสมบูรณ์ต้นหากดีเดินดี ตัวนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับมันหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วครับใส่สูตรเสมอครับกับอินทรีย์ครับอินทรีย์ก็ทั่วไปล่ะ ครับ อ้อยครับอ้อยบ่ได้ใส่หลายแล้วครับ ใส่หน่อยๆครับ ใส่รอบช่วงพุ่มเนี่ยก็หดเปียกๆครับ ส่วนมากพี่น้องการใส่ปุ๋ยก็เดี๋ยวแนะนำให้พี่น้องใส่ การใส่ปุ๋ยนี่ให้ดีที่สุดเด้อพี่น้อง เปิดสปริงเกอร์เลยเปิดสปริงเกอร์ แล้วก็ว่า สปริงเกอร์มันหมุนหอดใสความซุ่มมันหอดใสนะ แล้วก็ว่านครับพี่น้องว่านให้ ว่านให้ว่านแล้วก็เปิดน้ำหดครับให้เปียกให้ให้ละลายในในมือนั้นเลยครับเพื่อ การ ระเหยของปุ๋ยเท่านี้ครับ ไปไปหดน้ำเปียกๆแล้วไปใส่ใบโลนนะครับพี่น้องใส่แล้วบ่หดนะครับพี่น้องโลนทันทีเลย เพราะว่าทุเรียน ประมาณหกเดือนถึงแปดเดือนนี่หาก อ่อนแอครับปุ๋ย เพิ่นใส่น้ำเพิ่นหดน้ำเปียกๆแล้วบานก็สิไปใส่ปุ๋ยนะพี่น้องใส่ปุ๋ยแล้วไปหดบานนี่ ไปใส่ปุ๋ยแล้วบ่หดนะครับบานนี้ ความซุ่มน่ะ ปุ๋ยมันละลายลงไปถึงระบบรากก็คือไปแผ่รากรากรากทุเรียนมันสิคือตะขาบนะพี่น้อง มันก็เลยสิแผ่ก็สิใบโลนชุดแรก บานก็สิออกมาใหม่สินะครับ นี่คือการใส่ปุ๋ยคือใส่ปุ๋ยแล้วอยู่นี่ ทุเรียนใหญ่ก็สร้างครับนี่ใหญ่รุ่นนี่ก็สร้างครับบ่ได้ว่าใส่แบบ ใส่แล้วบ่หดน้ำนะครับคือตอนใส่นี่เปิดน้ำเลยครับ ว่าส่งพุ่มว่าสปริงเกอร์หมุนหอดใส่กับวานหอดนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งครับ มันบ่เป็นหน้าฝนนะครับ คือใส่แล้วก็หดให้เปียกเลยครับสปริงเกอร์หอดใส่ ก็ใส่หอดหันละครับตามรอบช่วงพุ่มมองมันบ่เปียกเขาก็บ่ต้องใส่ครับเพราะว่าทุเรียน มันมันบ่มีฝนซอยมันมันบ่บ่เปียกมันเท่ากับใส่รอบตรงที่มันซุ่มแหละครับพี่น้องใส่แล้วก็หดเลยหดให้เปียก ให้ละลายในมือนี้เลยนะครับพี่น้องอยู่นี่ใส่ปุ๊บต้องให้ละลายเบิดในมือนี้เลยครับ เพราะว่ามันสิ ข้อดีก็คือบ่ให้ปุ๋ยเฮาระเหยไปทางอื่น ข้อดีอีกเที่ยนึงกับทุเรียนเฮาก็ได้กินหมดเลยครับ ปุ๋ยมันซึมลงไปครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าถ้านานกว่านั้นมันก็สิระเหยครับพี่น้อง การใส่ปุ๋ยก็สำคัญครับ ใส่แล้วก็เปิดสปริงเกอร์หดให้เปียกเลยครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับทุเรียนปลูกใหม่พี่น้อง การเอาหญ้าคุ้มความซุ่ม การให้ปุ๋ยให้น้ำนี่นะครับ พี่น้องสำคัญ ถ้าทุเรียนปลูกใหม่นี่ช่วงนี้ให้น้ำทุกวันนะครับ พี่น้องให้ดีที่สุดครับ ให้ซุ่มอาจสิบ่ให้หลายก็ได้ครับ สิบนาทีสิบห้านาทีเป็นสปริงเกอร์นี่ก็ให้คู่มือครับ ก็ให้คู่มือมันก็บ่เปลืองครับ ถ้าเฮาสองสามมือไปให้นี่ อาการอยากเปลี่ยนเลยครับพี่ทุเรียนครับพี่น้องขาดความซุ่มบ่ได้ครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไว้ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ